พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป 2 สุขศึกษาและพลศึกษา
บทบาทหน้าที่ของพี่น้อง บทบาทหน้าที่ของพี่น้องสามารถปฏิบัติได้ดังนี้ 1. ต้องรักใคร่กลมเกลียวกัน 2. ต้องให้ความนับถือซึ่งกันและกัน 3. มีน้ำใจและมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน 4. ช่วยกันดูแลความสะอาดในบ้าน 5. พี่น้องต้องมีความสามัคคีไม่ทะเลาะกัน 6. พี่น้องต้องรู้จักเสียสละให้กันและกัน 7. น้องต้องเชื่อฟังพี่ พี่ต้องรับฟังความคิดเห็นของน้อง 8. เมื่อทำผิดควรให้อภัยกัน 9. ควรพูดจากันด้วยถ้อยคำที่สุภาพ ไม่พูดคำหยาบคายต่อกัน 10. พี่น้องต้องเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ผู้ปกครอง